นี่ไงใส่เสื้อนี่มาเนี่ย
สีแดงสีแดงเนียน
ครับ ครับน้อง อีฟอรวรรณนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ศิษย์เก่าเดินดีนะอ้าวมาดิบ้านคุณนะ
สวัสดีค่ะ
บ้านคุณแท้ๆ
สวัสดีค่ะดาราเดลี่ทุกคนเลยนะคะ พี่ๆน้องๆศิลปิน
ใครอ่ะ
นะคะ
ใครอ่ะ
ฟางแก้ว
โอ้เขารู้จักกันแล้วบางแก้วที่จัดช่องอะไรนะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยพี่เอ สวัสดีน้องอีฟอรวรรณด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ น้องอีฟก็เป็นศิษย์เก่ารถไฟดนตรีค่ะ
ครับ
อืม
ยังไงก็ขอฝากซิงเกิลใหม่ของน้องอีฟอรวรรณด้วยกันนะคะ กับนับดาวรอเธอ วันนี้นะคะก็เป็นวันดีนะคะ ก็เป็นวันที่ได้ครบรอบ 10 ขวบแล้วนะคะ ของดาราเดลี่นะคะแล้วก็นี่สำนักงานใหม่อลังการหรู
ใช่แล้ว
อยู่ไหมรายการ
ฝิ่นเยอะไปหน่อย
นะฮะก็เดี๋ยวไม่เป็นไรนะฮะนี่คือเป็นบ้านของน้องบางแก้วแหละพี่เอแค่มาช่วยเฉยๆนะแล้วก็บอกไอ้นี่เป็นใครยังไม่ได้จัดที่นี่นะครับแต่นะเมื่อเช้ามาเขาบอกมาทำพิธีไม่ได้มา
ไม่ได้มาเลย
โอ้โหบ้านเองไม่ยอมมาพี่อัพเฟซบุ๊กตลอดเลย
มาไม่ทัน ค่ะ
น้องคนแดงเลยใช่ไหมอ่ะใช่ครับแล้วก็ ไปมอบดอกไม้ด้านในถ่ายรูปมาไหว้พิฆเนศแล้วก็รอคิวกันนะครับ
นี่ ค่ะ
อ่ะไปถึง รถลงรถออกยังพี่รถออกยัง
พี่ตุ๋ยสวัสดีค่ะ
พาเมล่าบอลเด้นครับสวัสดีครับ
เสียงปรบมือให้กับพี่พาเวล่าเมาเล่นด้วยมาแล้ว
โอ้คุณมาใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่เขาจะมาโอ้โห
คนอื่นเขามาเล็กคุณมาใหญ่มากเลย ลูกน้ำพาเมล่าบอลเด้น
และอีกสาวสวยอมตะ
นี่
ที่ตามมาโอ้โหเขามาแพ็คคู่กันอีกแล้ว
โอ้โห รุ่นนี้สองคนพันปีแล้วนะครับ ตอนรุ่นนี้ดูสิ
นี่
สัมผัสนะครับพี่ตู้ของเรานี่เองนะครับมาด้วยนี่สุดยอดสองคนพันปี
สุดยอด พี่ตู้ค่ะพี่ตู้ เขาจะมาสาวโบให้ฟังวันนี้
อ้าวไปที่ มีใครมาอีกไหมผมไม่เอ่ยชื่อ
และด้านหลังพี่เอขาตื่นตาตื่นใจมากเลย
คุณอะไรล่ะ
คุณโบ บูเบอรี่นะคะน้องเพียวเพียวอาสยามอารินาสยาม
อาสยาม น้องโบ
อุ้มกัศยาอาสยามและที่สำคัญสาวปากแดงด้านหลัง MV ก็เพิ่งปล่อยค่ะกันดาอาสยามนะคะ
การดา ดาวร้ายดาวร้ายนะครับ น้องโบลูกมาเปล่า
เฮ้ยฟิลิก
เพียวเพียวด้วยเพียวเพียว
รวมถึงพี่แจ๊คธนพลอาสยามด้วยนะคะ
เพียวเพียวนี่ชุดล่าสุดอ่อนว่ะอ่อนว่ะ
อ่อนว่ะ
พี่แจ็คเราก็ของโลกสักครั้งใช่ไหม เอาน้องผมรอนานแล้ว
นี่ไม่ รอนานแล้วล่ะ
ผมมือต้อนรับให้กับมดแดงจีราพรครับ
ค่ะ
มดแดงจีราพรนะครับงานล่าสุดของเธอด้วย
สวัสดีค่ะ เอามาลองกันก่อนอย่าบอกต้องไปอดีตผู้สาว
คืนนี้สังเลียคืนนี้สังเลียเสียงกองเสียยังดาว เสียงกองเสียยังดาว